อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนไปขอแวะก่อนโอ้โหแดงนะเนี่ย โอ้ของเราไม่ธรรมดาจ้านี่ราสเบอร์รี่ ของเรานะคะไหนชิมซิชิมซินี่อีกลูก ยังแมลงเลยจ้ะนี่ ชิม ชิม แอบเปรี้ยวนิดนึงจ้ะดูอันนี้ดีกว่านี่ จีดีฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยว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  นี่ไงอุ้ยดูดีดูจ้ะฉ่ำมากอ่ะ อันนี้เป็นพันธุ์อะไรวะเดี๋ยวจำไม่ได้ อืม ช่ำช่ำ นี่จ้ะชิม อืมอืม อุ้ยอันนี้น่าจะเป็นเมาริมะแก่หรือเปล่าเนี่ยที่เราไปเก็บกันนะทุกคน โอ้โห หวานแล้วก็ต้นอ่ะก็ไซส์ประมาณนี้เลยค่ะนี่แบบนี้เลย อืมอันนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่สุกเท่าไหร่ แต่ อืม แบบนี้เลยที่ไปเก็บมานะคะแล้วก็อีกต้นหนึ่ง <coughs> ทุกคนดูทำไมอันเนี้ยมันเล็กขนาดนี้ละลูกมันอะ เนี่ย ทำไมมันเล็กขนาดนี้ล่ะ โอ้โห ไม่ได้ปลูกจะกินเล็กแบบนี้ดูจิ๋วแบบไม่รู้จะจิ๋วยังไงดู <laughs> โอ้ อืมเอา อืม ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ ปะเดี๋ยวเราไปดูที่ป่ากันดีกว่า สวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้บีจะพาทุกคนมาโอ้โหทำไมกล้องมันมัวขนาดนี้ล่ะ จะบอกว่าเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสำรวจนะคะไปสำรวจป่าเห็ดดีกว่าจริงๆเข้ามาที่บ้านพักร้อนนะเมื่อกี้ นี่คือภาชนะของเรา เข้ามาบ้านพักร้อนก็เลยแวะไปดูตรงนี้แหละมันเห็ดมันออกเยอะมากเลยทุกคนแต่แห้ง แห้งแบบแห้งขาวอ่ะเออ คือที่อื่นนะฝนตกจ้ะแถวบ้านบ้านบีอ่ะ มันไม่ตกอ่ะเออ มันก็ไม่รู้จะรออะไร ก็ตกตกมานี่มีแต่แบบ ดูค่ะ ลม ลมกับท้องฟ้าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันฝั่งนู้นดีกว่า ขอข้ามถนนก่อนข้ามถนนในป่า ล่ะ โอ้โห ความโล่งอย่าถามอืมมันไม่มีเนี่ยเนาะ ทุกคน เอ้าเห็ดอะไรก็ไม่รู้หนึ่งดอกดูค่ะนี่ กินไม่ได้หรอกมั้ง คือมันแห้งอะเนาะจะให้ทำไงอะ ต้องรอฝนอย่างเดียวค่ะเห็ดอะเชื้อมันอะมีอยู่เยอะ แต่ว่าฝนฝนอย่างเดียวเลยโอ้แห้งใช่ แห้งใช่ เข้ามาละจ้าทุกคนนู่นแล้วก็ตรงดิ่งไปเลย เห็นเหลืองๆ คาดว่าน่าจะใช่ เฮ้ยก็ใช่จริงๆด้วยทุกคน นี่จ้ะเห็ดเหลืองโอ้แห้งเชีย นี่ค่ะ อ่ะ นี่เก็บก่อนเลย นี่นะฮะ โอ้โหแห้งมากดูค่ะแตกเลยอ่ะ แห้งจนแตกโอ้ยนู่น โอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันแห้งขนาดนี้ <coughs> ไม่ต้องตากเลย แบบแห้งแบบสำเร็จจ้า เดี๋ยวค่อยไปตัด นี่อันนู้นแห้งจัดแต่ว่าอันเนี้ยได้ เนี่ย <laughs> โอ้ยดู เห็ดน้ำหมากหนึ่งดอก อ้าวสองนู่น <laughs> เห็นไหมคะ จึง นี่ นี่ แต่ว่าเราจะไม่เอาอ่ะเราจะหาเห็ดเหลืองอ่ะ เห็ดเหลืองตรงนี้ก็เยอะก่อนหน้านี้ โอ้โห แห้งจัดมาก โอ้โหแล้วนู่นเห็ดอะไรอ่ะ โอ้โหดู อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดมีพิษจ้ะนี่ ที่เห็ดหลอกเบียร์เนี่ยแหละ นี่ทุกคนดู ไอเราก็นึกว่าเห็ดกินได้ที่ไหนไม่ได้นะคะเห็ดไอตัวเนี้ยมันกำลังระบาดหมายถึงว่าคือในป่าไอตัวเนี้ยจะเยอะมากเยอะมากๆให้ดู จริงเนี่ยค่ะ ฮะ ฮะ โอ้ยเกือบเหยียบทุกคนดู ไอเราก็นึกว่าใบไม้ที่ไหนได้เห็ดจ้า เอาเหยียบดู เหยียบเหยียบเหยียบนี่เห็ดเหลืองโอ้โหดูนี่ เต็ม โอ้ยถ้าฝนตกมานี่นะ เนี่ย นี่ จึงนี่นะคะ เออนี่ โอ้ยทำไมแห้งขนาดนี้ล่ะโอ้ยน่าสงสาร สงสารเห็ดด้วยสงสารคนเก็บด้วยนี่ แล้วก็โอ้ยนี่กำลังออกนี่นี่กำลังออก แล้วก็นี่ โอ้โหดู มาดังยวงเอานู่นนู่นแล้วก็นู่นเก็บไว้เก็บไว้ตรงนี้แหละเอาแค่นี้ก็พอ มีอีกเปล่า ดูจ้ะ อันนี้แหละเห็ดที่ที่เป็นบานแล้วนะ แต่ที่ไม่บานนะนู่นน่ะ เนี่ย อันนี้คือเห็ดมีพิษนี่เห็นไหม เหมือนกับเห็ดผึ้งหวานเลยแต่ไม่ใช่นะดูเต็ม เยอะมากอะ แล้วนี่ขาวๆคืออะไรวะ อ๋อ อันนี้ก็เห็ดมีพิษเหมือนกันค่ะ นี่เห็ดมีพิษเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็คือที่เดิมที่มันออกทุกปีนะคะนี่ โอ้โห ได้เหยียบไปแล้ว นี่นะคะ โอ้โห เยอะ ตรงนี้เยอะทุกคน แต่ว่ายังดอกเล็กอยู่เลยนี่นะคะ ดู อืม ไอตรงเนี้ยมีมอส มันก็เลย ชุ่มชื้นหน่อยนึงนี่นะคะ ไม่แห้งมากเนาะ ดู นี่ มาเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มหืม โอ้ยดอกเล็ก ฟังเสียงหัก นี่เชื้อเยอะมากเลยตรงเนี้ย เนี่ย เต็มเลย นี่นะคะ แล้วก็ นี่หนึ่งดอก ตรงนี้ นี่ อู้ขาใหญ่ เนี่ยเอาเชื้อไว้นี่ หักเชื้อไว้นี่ อ๋อนี่ไง ดูหลบ นี่ นี่นะ เอาเชื้อไว้ นี่ ไป ไงนู่นไง อันนี้คือป่าบ้านพักร้อนเรานะคะ นี่บีข้ามมาละ นี่ดูดอกเบลเลอร์ นี่จ้า โอ้ขึ้นมาแค่หนึ่งดอก ขึ้นมาแค่หนึ่งดอกก่อนอ่ะนู่นไงอีกดอกนู่นอุ้ยยุง ยุงจากคลิปนะคะ ยุงจากกล้องนะ โอ้โห สวยงามทุกคน สวยสวยดูสิ เหลืองเชีย ตรงนี้มันมีมอสอะเนาะ ขา เหลือไว้ โอ้ยยุง ยุง <laughs> นี่เอามาทิ้งบ้านพักร้อนตัวเอง นี่ เอาก็ได้อยู่นะว่าไป <coughs> แกงใส่น้ำไม่เยอะ <laughs> นี่ อ่ะ นี่เลย เดี๋ยวไปเอาอีกดอกหนึ่งสิ ข้างหน้านี่ <coughs> มันยังไม่ขึ้นนะเนาะ โอ้ ถ้าสมมติว่ามี โอ้โห แห้งมาก ฝนตกเนี่ยนะ มีฝนเนี่ยนะทุกคน โอ้โห เก็บกันให้บึ้ม <coughs> อันนี้คือ ราสเบอร์รี่ป่า โอ้ย กินกันหอม อืม โอ้โห หอมมาก นี่คือเห็ดมีพิษนะฮะนี่เห็นไหม เยอะมาก ดู เหมือนเห็ดไอ้นี่แหละดู <laughs> เพิ่งหวานน่ะ ดูเหมือนมากเลยเห็นไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยอืมไปออกดีกว่า ก็คือได้แค่นี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวบีจะพาไปดูตรงนู้น อีกฝั่งหนึ่งนะคะบ้านพักร้อนอีกฝั่งหนึ่งอะ ที่ติดกับเพื่อนบ้านอะเออ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาตรงนี้แล้วตรงนี้ก็เยอะปกติอะ แต่คือฝน ฝนจ้า อ้าวพี่ติ๊ยังนั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลยโอ้ กินข้าวอิ่มแล้วก็นั่งจ่ออยู่ที่เดิม นี่จะชั่วโมงหนึ่งแหละ <laughs> นางเหนื่อยอากาศร้อนดูเข้าป่าก็ใส่ชุดแบบนี้แหละเบียร์ไม่ต้องแบบว่าต้องแบบโอ้ยต้องใส่เสื้อแขนยาวเบียร์เข้าใจนะคะขอบคุณมากสำหรับคนเป็นห่วงแต่คือบีร้อนบีเป็นคนขี้ร้อนเนาะเออขนาดหนาวอ่ะคนฟินบอกโอ้ยหนาวหนาวบีบอกโหร้อน เกิดผิดที่ร้อนจริงๆเดี๋ยวนะ ตอนเข้ามาอืมไหนล่ะ อ๋อนั่นไงแม่ ขาวเชียว ดูค่ะทุกคนดู ขาวนี่เราจะรอหรือเปล่าหรือว่าเก็บไปเลย เนี่ย โอ้ขาวขนาดนี้เราเก็บไปเลยปะ ทิ้งไว้นี่ นี่แล้วก็เห็นแบบ สองโอ้ยอันนี้สวยด้วย เดี๋ยว โอ้แห้ง เป็นโพรงขึ้นมาเลย อ่ะ โพรงขึ้นมาเลยเดี๋ยว ไอ้ที่บีเก็บไปเนาะบีก็ให้เพื่อนร่วมงานนะคะคนที่เขาซื้อบลูเบอร์รี่บีเยอะๆอ่ะเออ บีให้เขาไป หนึ่งถึงสองลิตรเนี่ยแหละแล้วก็พี่ติ๊กก็ทำกัสติเก ก็คือทำเป็นซอสครีมเห็ดเนาะนะคะ กินกับไก่ อบของเขา นี่ปะเดี๋ยวไปดูที่หนึ่ง นี่ อันนี้ที่เดิมของเราเข้าไปดูซิ โอ้โห กำลังขึ้นนี่ตรงนี้ อ๋อตอนแรกไม่ได้เดินมาโอ้โหดู ทุกคน เยอะ ดูค่ะ เนี่ยเต็มเลย เนี่ยโอ้ โอ้โหนู่นข้างหน้า เหลืองๆอะให้มองเหลืองๆนะคะนู่นเห็นไหมเหลืองๆใช่หมดเลยอะ แต่ว่าบียังไม่เก็บเนาะ มันยังเล็กอยู่เลยอะบ้านเราเอง พื้นที่บ้านเราเองดูโอ้โห ย่องเบาเนี่ยเหลืองๆ เอากัดหน้า นี่ ไป ดูโอ้แห้ง แห้ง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 เอาซ้ายนี่ค่ะ <laughs> เดินไหมเหลืองๆนี่ข้างหน้านี่เหลืองๆนะแห้งเชีย หนูข้างหน้าอีกเหลือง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 หนูเป็นกลุ่มเลยอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้ต้องเอาแล้วไหม คือแบบ โอ้ย น่าสงสารถ้าบีเอาเอาไปแบบนี้เนาะก็ ใส่ถุงนะคะใส่ภาชนะแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นเออแล้วน้ำอ่ะมันจากถุงอ่ะจากเห็ดเนี่ยแหละมันก็จะออก แล้วมันก็จะทำให้แบบว่าเห็ดเหลืองสวยนี่นะคะเนี่ยใช่หมดเลยทุกคนนี่เห็ดเนี่ยดูมันจะขึ้นเนี่ยเห็นไหม ใช่หมดเลยนู่นก็ใช่นี่ก็ใช่ <coughs> แล้วก็นู่นค่ะดูปูดนะใช่หมดเลยนะ นี่แล้วก็ข้างๆถุงนี่ จึงสายอันนี้น่าจะเก็บไหม นี่โอเคแล้วเนี่ย โอ้โห นี่ นี่ค่ะ อืมแห้งได้อีกปะ ดูข้างหน้าต่อสิ ก็พอได้อยู่ เฮ้ย ร้อนนู่นแห้งแล้วนี่ เดี๋ยวดีดีดีดิงแห้งก็ต้องเก็บ นี่ เอาเชื้อทิ้งไว้นี่แห้งโอ้ยน่าสงสารเห็ดเนาะ ขอฝนตกแบบ ช่ำๆมาสักแบบสองวันติดไปโอ้โหเห็ดนี่ทุกเห็ดผุดขึ้นมา รวมถึงเห็ดผึ้งหวานด้วย นี่เพราะเห็ดผึ้งหวานน่ะควรจะเริ่มออกแล้ว นี่ นี่เดี๋ยวนะ ข้างหน้านี่ไงที่เราเหลือไว้ครั้งที่แล้วอะ นี่นะดู โอ้โห นี่เห็ดเหลืองอะเนี่ย เหลืองอะเนี่ย อืมแต่ขานี่แบบขาเห็ดอะเย็น ขาเห็ดใหญ่ ดูโอ้โหเสียงโอ้ยสวยงามทุกคน ดู นี่ นี่นะดูโผล่ขึ้นมาโอ้ย ก็ต้องเก็บอะเนาะคือแบบมันแห้ง โอ้ย เก็บไปก็โอยไป โอ้ยเห็ด อืมโอ้ยแห้ง แห้งมากดู อ่ะดูโอ้ น่าสงสารเห็ดโอ้ อืมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดไป นี่โก้อยู่นะทำซอสต่อครั้งเนี่ยกำลังพอดีเลย เดี๋ยวนะทำไมมันปูดอะไรใหญ่ขนาดเนี้ยใช่ไหมล่ะ โอ้ใช่จริงด้วย ใช่จริงด้วยดูดอกเห็ดโอ้ กำลังจะเดินผ่านโพรง เป็นโพรง หยดหลุมหยดหลุม ดอกใหญ่ด้วย โอ้ยสวยงามอยู่เอาไปนี่ ลูกเพ่ ดูเห็ด อะไร
Väsyttää.
เอา
Oli nyt aika täys.
ไอ คนอันนี้พี่ติ๊กทำใหม่นะคะดู <laughs> ทำใหม่ดูจะให้ดูไอ้นี่อะไรนะ เห็ด <laughs> เห็ดมาตามถึงบ้านดูดูจ้ะเนี่ย ตรงเนี้ยมันมีเชื้อมันอะเนาะมันก็เลยขึ้นเนาะ จึงอ่ะ อืม ก็รอแต่ตรงเนี้ยไม่เคยโตแบบบานใหญ่ๆอะทุกคนเออ พอบานเสร็จปุ๊บก็อาจจะมีตัวอะไรมากินเออมีสัตว์มีสัตว์ป่ามีอะไรอย่างเงี้ยมากิน เนาะเดี๋ยวบีจะพาไปดูกุรกุ โอ้โหทุกคนเก็บไม่รู้จะเก็บกินยังไงแล้ว เยอะมาก ดูจากข้างในตรงนี้ได้ โอ้ยเยอะมากจริง ดูค่ะ นู่น เก็บกินแบบไปหลายรอบมากตรงนี้เป็นสิบสิบเลยแล้วก็นู่นข้างในอีกนี่นะดูเมื่อกี้ก็เก็บไปสองเนี่ยจ้ะแล้วก็เหลืออีกดูนู่นน่ะลูกเบ้อเร่อเลยลูกใหญ่มากเลยดูเหมือนจะไม่ใหญ่ไหม แต่ใหญ่ใหญ่ทุกคน ลูกใหญ่ นี่ ดูค่ะ ที่มันดีอะนะตรงเนี้ยอืม นะดู นะ อ่ะดู <laughs> นู่นแล้วก็ฝั่งนี้โอ้ย เลื้อยไปเลื้อยไปนู่นค่ะโอ้โหดู แตงกวา แตงกวานี่ แล้วก็นู่นอีกนู่นเลื้อยไปนู่น นู่นโอ้ เยอะ <laughs> ก็แจกไปนะคะแตงกวาแล้วก็ให้แม่ย่าไปแล้วก็ให้พี่สาวพี่ติ๊กไป นี่เห็นไหมปลูกที่ดีมากๆเลยตรงนี้ นะคะป่ะเดี๋ยวบีพาไปดู แอปเปิลนะแอปเปิลมีคนขอมานะคะว่าลูกอ่ะมันสุกหรือยังทุกคนแดง ไอ้ที่โดนฝั่งโดนแดดอะแดง นี่จ้ะเห็นไหม โอ้โห แดงสวยมาก แล้วก็ดู ทุกคน เยอะมากเลยอ่ะ อืม ดูใกล้สิดู อืมอยากจะกัดเลย แต่ต้องรอให้มันสุกก่อนแต่จริงๆมันก็โอเคแล้วล่ะกินได้ละ ดูค่ะนี่ห้าลูกหกลูกสอง สี่เจ็ดลูกอ่ะอันเนี้ย อืมดู เยอะมาก นี่ โน้มลงไปนู่น โอ้ยดูนี่มันร่วงดูนี่มันร่วงแล้วก็ดูมาโดนตรงนี้ เราจะชิมดีไหมกลัวปวดท้องอยู่เหมือนกัน แต่มันก็น่าชิมมากชิม อืม อืม อืมหอมอร่อยมาก ทุกคนดูนี่ ดูตรงนี้ <laughs> สวยอันนี้เน่า เก็บทิ้งนี่ โอ้โหสวยงาม ดูจ้า โอ้ยเยอะมาก ดู จีดีดีดิงอ้าวตรงนี้เหมือนร่วงไปนี่เมื่อก่อนมันมีอยู่ตรงนี้ อืม นี่จ้ะ แดงดู <laughs> แอปเปิ้ลต้นนิดเดียว โอ้สุดมาก สูงก็มีหน่อยนึงดู เออนิดเดียวจริงๆนะ อะไรพี่ติ๊กบอกให้บีไป เก็บมะเขือเทศว่ะทุกคนไปเราไปเก็บมะเขือเทศทั้งนั้นนะ เดี๋ยวพี่ติ๊กจะวอร์มซาวน่าละ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันไหม ให้ดู โอ้กินไม่ทันหรอกกินไม่ทันสักปีทุกคนแค่ปลูกแค่นี้เองเนี่ย ไม่ได้ปลูกแบบเยอะๆนะ อืมเนี่ยไปใส่ส้มตำ มีมะละกออยู่ แต่ว่านี้คือกินสดอร่อยชอบถ้าใครอยากลองกินสดนะทุกคนแนะนำนะคะจิ้มเกลือเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆอ่ะคือบีเป็นคนชอบกินมะเขือเทศแล้วไง แล้วตอนเด็กๆอะเนาะจำได้ซื้อตามตลาดอะที่เป็นลูกใหญ่ๆอะ จิ้มเกลือนั่งกินเลยจ้า นี่ นี่ โอ้ย สีโอ้ยสี อืมอ่ะแล้วก็สีนี้ <coughs> โอ้ย ก็ยังมีความแบบ <coughs> นิดนึง นี่นะสีเหลืองสีเหลืองอร่อยดูทุกคนมัน มันสุกมันแตก แตกเนี่ย แล้วเก็บไปกิน โอ้ยดูข้างในหน่อย ข้างในไอ้ที่มันแตกอะกำลังอร่อยมันจะหวาน เอาเอาลวก นี่ ฝั่งเนี้ยนี่แตก อืม พอแล้วมั้งเนี่ยเอานี่ไงอีกลูกหนึ่ง นี่ตรงนี้ก็แตก อ๋อพอแล้วมั้งเนี่ยดู อะไรลูกพี่โย <laughs> กีตอสลูกพี่ ไปลูกพี่ถาม <laughs> ลูกพี่ถามเธอจะตากเห็ดแล้วอ่ะอันนี้กับข้าวเพิ่งกินเสร็จเธอจะตากเห็ดแล้วอ่ะ บีเอาไปวางไว้ตรงนั้นไงเมื่อกี้พาดูไอ้นี่เนาะ อะไรแตงกวาเออนี่นะ เห็ดที่เราเก็บมาเมื่อกี้ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเห็ดเลยนะคะเพราะว่า บีจะใส่ถุงกลับบ้านเออใส่ถุงแบบนี้ทุกคนแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นนะคะมันก็จะแบบว่ามีความชุ่มชื้นขึ้นมาดีมากตอนนี้กำลังเอ่อ เปิด อะไรนะต้มกาแฟอยู่ <laughs> หิวกาแฟมากเลยก็เลยกลายเป็นคนติดกาแฟไปเลยเนาะวันหนึ่งถ้าสมมติว่าไม่ได้ดื่มนี่รู้สึกแบบ โอ้ยมันเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างเออ นะคะ ไปดูก่อนอันนี้อาจจะให้พี่สาวพี่ติ๊กให้พี่สาวพี่ติ๊กไปละสองรอบทุกคน อืมก็เก็บแห้งๆแบบนี้แหละ ถามว่าเธอจะเอาไหมที่แช่แข็งไม่เอาว่ะ โอเคถ้างั้นก็เอาแบบแห้งๆไป <coughs> เขาไปทำพายเห็ดอะทุกคนเออ คนฟินอะเนาะ ถ้าไม่ทำเป็นอ่าซอสครีมเห็ดก็จะเป็นเนี่ยพายเห็ด อืม แต่พายเห็ด <coughs> บีก็กินแบบว่าแป้งสาลีไม่ได้อย่างเงี้ยเขาเอาแป้งสาลีทำใช่ไหม อืมบีก็กินไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ทำเก็บอย่างเดียว <coughs> เวลา อ่าบีเก็บกลับบ้านเงี้ยคือเนื่องด้วยว่าเราก็กินไม่ค่อยได้เนาะพี่ติ๊กก็แบบพลอยกลายเป็นแบบไม่กินไม่ทำหรอกอะไรประมาณนี้เธอกินไม่ได้อืม ก็ตามบีบีก็เธอก็ทำกินเองสิอะไรเงี้ยอยากกินเนาะ ไม่เอาเดี๋ยวทำเธอก็อยากกินด้วยว่ะเอา อืม <coughs> พอบ้านเสียงสอง บ้านเสียงสอง พี่ติ๊กหน้าโหดจังโอ้หน้าโหดในโหมดคิตตี้นะจ๊ะ บีจะเป็นฝ่ายแบบว่าแบบโมโหหิวโมโหนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่ติ๊กไม่เคยโมโหเลยทุกคนไม่เคยโมโหเลย <coughs> เวลาบีโกรธโมโหเงี้ยบีอย่าเสียเวลา เปลืองพลังงาน <laughs> เออเราก็มานั่งคิดเออเปลืองพลังงานจริงเออขอโทษขอโทษขอโทษ ตลกดี พี่ติ๊กบอกเปลืองพลังงานจะเสียเวลา <coughs> ก็เลยอ้าวไม่โกรธก็ได้ โอ้นี่จะเสร็จแล้วโอ้ดูดอกนี้สิอืมทุกคนดู สวยงาม นี่ <coughs> กล้องอาจจะโดนแสงนิดนึงเนาะ มันก็เลยเป็นแบบเนี้ย <laughs> แดดเยอะอ่ะอืมโอ้ดู โอ้ยสวยงาม ดูสิ นี่ถ้าเดินไปในป่านี่เจอเจอแต่เจอแบบนี้แหละแห้งๆแบบเนี้ย ในโซนนี้นะโซนที่วีอยู่นะอืม เนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละทุกคนคือไม่มีอะไรมากเลยพาแบบว่าทัวร์ เก็บเห็ดแห้ง <laughs> อืมเก็บเห็ดแห้งนะคะแล้วก็ ไปดูต้นแอปเปิลเออมีคนบอกแต่ต้นแอปเปิลมันไอ้นี่มากเลยนะทุกคนคือเร็วมากเนาะสุกอะสุกเร็วมาก แล้วก็เอ่อ มันก็เลย อะไรนะ สุกเร็วมากเลยเดี๋ยวก็จะร่วงเร็วมาก ก็กินไม่ทันอีกเห็นไหมปีที่แล้วอ่ะไม่มีแอปเปิลเลยนะทุกคน เพราะปีที่แล้วทั่วฟินแลนด์นะไม่ค่อยมีแอปเปิลแต่ปีนี้มันจะเว้นปีอะฮะก็คือปีนี้คือเยอะทุกที่เยอะทุกที่เลยพี่สาวบอกบี้มาเก็บที่บ้านนะจำไม่ได้หรอฉันกินไม่ได้เมื่อกี้ชิมไปนิดนึงเดี๋ยวรอดู แต่บีคิดว่ากินนิดเดียวคงไม่เป็นไรแค่ชิมอะไรอย่างเงี้ยอืมเพราะเมื่อก่อนอะชอบกินแอปเปิลโอ้โหกินแบบ วันหนึ่งแบบหลายลูกเลยแอปเปิลลูกเล็กแบบนี้ทุกคนเออพอที่ฟินแลนด์อะเนาะ แอปเปิลที่ไหนก็เก็บกินได้แต่เพียงแค่ว่าแบบคือไม่ได้แบบไปเขย่าต้นอะไรประมาณนี้อืมและอีกอย่างนึงก็คือคนฟินเวลาเขาจะกินแอปเปิลอย่างเงี้ยเขาต้องรอให้มันร่วงจากต้นก่อนเขาจะไม่ไปเก็บกินที่ต้นเพราะเขาถือว่ามันยังไม่สุก อืมอันไหนที่ร่วงอันนั้นนะเขาจะกินมันสุกแล้วอะไรเงี้ยอ่ะมันก็ใช่อยู่แต่คือเราก็ชอบเก็บกินจากต้นไง <laughs> ไอ้ที่ร่วงเราก็ไม่กิน อืม ประมาณนั้นอ่ะบีไปเอากาแฟมาดื่มก่อนเพราะว่ามีคัพเค้กด้วย พักจากนี้ก่อน จากเห็ดก่อนมาดื่มกาแฟก่อนนะจ๊ะ อันนี้เป็นแบบว่า gluten free นะคะนี่ดูอันนี้บีจะกินได้เออ อืม อืม